สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำน้ำพริกกะปิกั๋น อันนี้ก็จะมีกะหล่ำ ผักกาด ปลาทูทอดนะครับ ต้นหอม นี่ก็จะเป๋นดอกหอมนะครับ พริก มะนาว นะครับ มาเริ่มทำกั๋นเลย มาครับ อันนี้จะเป๋นพริกแดงขี้หนูนะครับ ใส่ลงไป ใส่พร้อมหอมขาวไปเลย ตำเลยครับ เสร็จแล้วครับ ตำพอแหลกนะครับ จะบ่เอาแหลวมาก ใส่กะปิลงไปเลย นี่ครับกะปิของเรา ใส่น้ำลงไปนะครับ บด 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 นี่จะเป๋นมะแขว้งนะครับ ใส่ลอยลงไป ชูรสลงไป ตามด้วยน้ำตาลนะครับ น้ำตาลทราย มะนาวลงไป เพิ่มความเปรี้ยวนะครับ เสร็จแล้ว แต่งหน้าด้วยต้นหอม ใบหอม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำพริกกะปิของเฮา มะแขว้งนี่ผมจะบ่ตำนะครับ เพราะว่าถ้าตำมันจะดำ ได้แล้ว หน้าตาออกมาจะประมาณนี้ เดี๋ยวไปทอดปลาทูครับ ลวกผักต่อ เปิดแก๊สนะครับ เดี๋ยวมาต้มผัก ลวกผักกั๋น ใส่ผักเลยครับ น้ำเดือดแล้ว นี่ผักกาดของเฮา ภูเขียวหางดอก นี่จะเป๋นกะหล่ำ อันนี้จะเป๋นดอกหอม ไปตักใส่ถ้วยเลยครับ
แล้วของแม่แห้งเหรอ
เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูน้ำพริกกะปิของเฮา มีปลาทูทอด หน่อไม้ ผักกระถิน ผักกาด กะหล่ำนะครับ ต้นหอม มะแขว้ง กิ๋นกับข้าวนึ่ง ข้าวสวยฮ้อนๆ นะครับ ก่ำลังหุงข้าวอยู่นะครับ ข้าวสุกแล้ว หอมๆ เลย
เห็นไหมอ่ะ ข้าวให้มันตึก ทำอิ่มละ